สวัสดีครับพบกับช่อง Seeoong อีกครั้งหนึ่งนะครับ อัปเดตกันต่อนะครับสำหรับบ้านดินหลังนี้นะครับ หลังจากที่คลิปก่อนเนี่ยผมได้ขึ้นโครงสร้างเสาแล้วก็โครงสร้างของโครงหลังคานะฮะ ของ ห้องครัวนะครับคลิปนี้ก็มา ดูกันต่อนะครับ
โอ้ย
อันนี้กำลังเตรียม เอาแผ่น ซีเมนต์บอร์ดนะครับเพื่อที่จะ เอาขึ้นไป ปูข้างบนโน่นนะฮะ ตอนนี้ฝนตกเลย ฝนตกกวนทั้งวันครับทำงาน
นี่แต่ต้องฟ้องกัน
วันนี้มีทีมงานเนิบช้างง่ายงามนะครับรวมตัวกันมาเพื่อที่จะ ช่วย นำเอาแผ่นซีเมนต์บอร์ดขึ้นตรงชั้นดาดฟ้านะฮะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะจำเป็นจะต้องใช้คนหลายคนนะครับช่วยกัน
ตามสูงเจอขนาดมาถึง
นำ เอาแผ่นซีเมนต์บอร์ดขึ้นไปข้างบนที่สูงนะครับ
ดึงเบิดดึงกัน
ดึงไงเบิร์ด เอาไปสาวไป
เบิดดึงมา
วันนี้มีเหลิมรุด
เบิดดึงมา
เบิร์ด
ปล่อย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 
มีพี่น้อยมาเป็นกำลังเสริมด้วยนะครับ
เบิดดึงมาดึงแฮม
ยกกายมาก่อน แล้วอันนั้น
บาเบิร์ดขาสั้นแบบ อุ้ยอุ้ย ระวังระวังระวัง
ปล่อยแล้วกัน
วันนี้ในขณะที่เราทำงานนะครับก็ มีฝนตกโปรยปลายลงมาทั้งวันนะครับ
ความปลอดภัยไว้ก่อน
ก็ทำงานแข่งสายฝนนะครับเปียกปอนกันไปเลยนะฮะ
เอาวางไว้นี่ก่อนเบิร์ดวางไว้นี่ก่อนเอาไว้ยำ แผ่นต่อไปเอาก่อน
เรียบไปน้อยบอก
น้ำหนักแผ่นซีเมนต์บอร์ด
เดี๋ยวไปไหน
ขนาดความหนา 16 มิลนะครับ อันนี้เนี่ยแผ่นหนึ่งมีน้ำหนักประมาณ 70 กิโลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราลำเลียงขึ้นไปบนที่สูงเนี่ย
ย่ำแล้วมันจะได้ไม่สั่น
จำเป็นจะต้อง ใช้วิธีในการที่จะทุ่นแรงนะครับ เราไม่สามารถที่จะยก ทั้งแผ่นขึ้นไปทีเดียวนะครับ
ขึ้นหาตอนนั้น
ก็ใช้วิธีนี้เอาไม้พาด
ไปเริ่มผมเพชรชีอยู่ก้ายามผมขึ้นไปจ่วยเนอะ
แล้วก็ใช้แผ่น วางด้านบนแล้วก็ใช้เชือกเนี่ยวาง
ขึ้นไปมันขึ้นไปตะบนขาสั่นแบบเหงื่อแตกมัน
บนไม้ 2แผ่นไอ้2 ลำนะครับเป็นไม้ไผ่แล้วก็ค่อยๆลาก
ลงไปลงเบิดไปลงไป เบิดพยายามดึง
สไลด์ไปนะครับตามลำไม้ไผ่นะครับ
ไม่ตัวนี้มันหนาปุ้นมันย่อน
พี่น้อยช่วยดึง ตามเพื่อนพี่น้อยช่วยดึงกะ
ดึงเบิดดึง
ดึงเลยเบิร์ดดึงเลย
ข้างหนึ่งอ่ะ
เบิดดึงหลายๆ
เออ
แก้ก่อนแก้ก่อน
ยกอีกอ่ะ ดึงอีกเด้อ คืออันนี้ออกมา
แก้ก่อน
ก็เหลือมมานั่นน่ะ
คือที่ของผมตรงนี้เนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นที่ต่างระดับนะครับ พื้นที่ที่ผมเอาแผ่นซีเมนต์บอร์ดมาวางนั้นมันเป็นพื้นที่สูงที่เป็น
ก็บอกนะผมบัว โรงพยาบาล
ระดับพอๆ กับชั้นดาดฟ้าด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ผมนำเอาแผ่นซีเมนต์บอร์ดลงไป ขึ้นไปตรงชั้นดาดฟ้าเนี่ยก็จะง่ายนะครับเพราะว่าไม่ต้อง
ดึงไปดึงไป
ยก จากที่ต่ำ ขึ้นไปที่สูงนะฮะ
ดึงเลย ดึงเลยดึงเลย
หลังจากนั้นเราก็ ทำการติดตั้งแผ่นซีเมนต์บอร์ดบน ชั้นดาดฟ้าที่เราเตรียมโครงสร้างรองรับไว้แล้วนะครับ จะให้ดูขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ ไม่ได้บรรยายแล้วก็จะไม่มีเสียงดนตรีนะครับก็ให้ดู ขั้นตอนต่อๆไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ
หลักๆก็คงให้ใส่มุ้งใส่แมสเลยมั้งสม จะชอบปวดท้องเป็นนู่นเป็นนี่อะไรหลายอย่าง
ติดตั้งแผ่น พื้นของดาดฟ้าเสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้งานต่อไปก็คือทำราว ของดาดฟ้าตรงนี้นะฮะ ทำราวรอบๆแล้วก็บันได ที่จะลงตรงนี้นะครับ
เออจริงด้วยอ่ะอันนี้ง่ายกว่า
งานต่อเนื่องก็คือ ผมทำหลังคานะครับ ก็เป็น ช่วงระหว่างบ้านดินกับตรงดาดฟ้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องว่างอยู่นะครับ ผมก็ ใช้ตัวหลังคาเมทัลชีตนะครับ ติดตั้ง ตรงนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ